สวัสดีครับ ผมวิชิตหงสาครับ JC Success วันนี้ได้มีโอกาสมา พบปะนะครับ มาดูแปลงสาธิต ผู้เกษตรกรผู้ใช้ปุ๋ยมูลค้างคาวแท้ 100% สูตร 633 ไม่ได้มาคนเดียวครับ มากับ ท่านปลัด นะครับปลัดสาวยังสวย อยู่
ป้ายแดงนะ
<laughs> ปลัดป้ายแดงเลยนะครับขออนุญาตท่านปลัดแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะวิรวรรณพันแก่นค่ะ ปลัดป้ายแดงค่ะเพิ่งเดี๋ยวจะไปรับตำแหน่งเร็วๆนี้ค่ะ
ครับผม ถือได้ว่าวันนี้ เรามาดู เกษตรกรผู้ใช้ปุ๋ยมูลค้างคาวแท้ 100% นะครับของบริษัทอินเตอร์โกเทค JC Success ของเรา
วันนี้เรามาที่ไหนคะพี่
มาที่บ้านไก่คำ แค่ฟังชื่อไก่คำก็น่าจะรวยแล้วเป็นขนาดไก่ก็ยังเป็นคำเลย
แต่มอง รอบๆนี่แบบ
สุดยอดมากๆเลยนะครับทำกลางบรรยากาศ
สวยมากๆเลย น่าจะได้หลายแสนนะคะ
ในช่วงเย็นๆนะครับเดี๋ยว เราไม่ได้มากันแค่2คนเรามากันเยอะกว่านี้นะครับเดี๋ยวไปดูว่าเรามากับใครบ้างมาทางด้านนี้เลยครับ
มีสุดยอดเพรสิเดนต์มาด้วยนะคะ
ครับผม สวัสดีครับท่าน President
อาหาอะไรคะ
เอ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
้สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหท่านดูอะไรอยู่ครับตอนนี้
ได้กี่กอคะนับหรือยัง
โอ้กำลัง ดูกอข้าวพี่มันสวยมากเลยอ่ะ
ดูกอข้าว
เออดูข้าวสวยมากกำลังนับว่ามันมีทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับ
ผมนับได้เกือบ20ต้นเลยอ่ะ
เกือบ 20ต้นเลย
มันเยอะมากเลยพี่
โอ้โห
สุดยอดมากเลย
อื
สุดยอดมากๆสุดยอด
ม
พี่มือกล้อง
มาก
ครับผม
ซูมใกล้ๆเลยค่ะดูกอ
อื
โอ้โห
ข้าวก่อน
ม
มูลค้างคาวแท้ 100%
เป็นไงครับดูแล้วเป็นไงครับดูแล้ว
ผมดูจากสภาพนะเท่าที่ดูเนี่ยสังเกตกล้องดูครับสังเกตว่าใบเนี่ย
เปิด
ดูใบนี่แข็งมากเลยไม่มีแมง
วิ
นะครับชี้ด้วยนะ
ด้วยเนาะ
วิ
ครับเราไม่ล้มนะครับใบเสมอสม่ำเสมอด้วยนะครับสวยจริงๆนะแล้วที่สำคัญเนี่ยข้าวมันแตกกอแล้วก็ลำต้นเนี่ยต้นใหญ่ด้วย
เปิดเปิด
เดี๋ยวลองนับดูเลยไหมพี่
อืม
นับดูเลยเนาะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเปิดก่อนเปิดก่อน
มันไม่ใช่สวนของเรานี่เราไปหาเจ้าของก่อนสิ
เอาเหรอ โอเคโอเคได้
ไม่ใช่ไร่ของเราเนี่ย
ไปขออนุญาตเขาก่อน
ขออนุญาตก่อนเนาะ
ใช่จะมานับได้ยังไงอ่ะ
โอเคเมื่อกี้แอบนับแล้ว
อืม
เหรอ
ได้ 20 รวงไอ้20 ต้นหมายถึง20รวงเนาะ
โอ้โห สุดยอดมาก 20ต้น
ใช่ไหม
อืม20 กอ
ครับผม 20
ไอ้20
<laughs> 20 กอ
เรียกอะไร
อ่านะครับ
ก็หนึ่ง 20ต้น
20
20ต้น
อ๋อ
ไม่กอก็ต้นละอะ
ไม่กอก็ต้นนี้ระหว่างกอกับต้นนี่แหละ
อันนี้เขาเรียกเป็นกออันนี้เขาเรียกเป็นต้น
เออ
โอ
โอ
ไป
เค
เค
เจ้าของนาผืนนี้อยู่ไหนกันนะพี่
เจ้าของนะปืนนี้ เดี๋ยวผมมองดูก่อน
ใช่ทางนู้นหรือเปล่าพี่
ฟังทางด้านโน้น
เนาะไปดูไปถาม
เดี๋ยว
เดี๋ยวไป
ดูว่า
เราไปสอบถาม
ขออนุญาตนับก่อน
ใช่หรือเปล่า
ไปตามมา
นะ
ไปเลย
เดี๋ยวจะขออนุญาตนับก่อน
มาครับตามมาครับ
ตามมาเลยค่ะ
โอ้โหใช่หรือเปล่าเนาะสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
โอ้โห
โอ้โห
ฝากกันมาจังได้ลายเถอะ
ท่าน
โอ้โห มาดูข้าวสวยมากเลย
บ่
สุดยอดเลย
ไม่รู้ว่าข้าวของใครครับเนี่ย
ข่าวผมนี่แหละครับเนี่ย
อ๋อข้าวของคุณพ่อนั่นเองนะครับ
อยากให้แนะนำตัวจักหน่อยหนึ่ง
เป็นยังไง บ่
อืม
ชื่อว่าจังไดอยู่บ้านใด
โอ้ ผมซื้อพอโลบ
ครับ
ปทุมบ้านไก่ค่ำ
บ้านไก่คำ
อำเภอเมืองอำนาจเจริญเท่านี้แหละ
ครับผม
นี่แหละที่ใส่ปุ๋ยอันข้างข้าวมูลค้างคาว
มันยังไม่ได้ถามเลยบอกแล้วแสดงว่ามั่นใจ
นี่ มั่นใจมาก
ปุ๋ยตัวไหนคุณพ่อตัวไหนครับตัวไหนครับ
เห็นทีมงานฮะ นี่ตัวนี้ครับนี่
มันชื่อปุ๋ยอะไรเนี่ยคุณพ่อ
ปุ๋ยอินทรีย์พันธุ์นี่
สูตร
สูตร633
ชัดเจนเลย
ชัดเจนเลยชัดเจนเลย
นะครับ แล้วผมถามหน่อยครับว่าพื้นที่เนี่ยคุณนาของคุณพ่อทั้งหมดกี่ไร่
ตัวนี้35อะไรครับ
โอ้โห35 ไร่ตรงไหนบ้างครับชี้รอบๆให้ดูหน่อยกล้องดูด้วยดูตามด้วย
35 ไร่
ตรงต้นยูคา
ฝั่งนู้นใช่ไหมฮะ ตรงต้นยูคา
ที่มาต้นยูคานี่ครับ ก็เลยต้นตาลไปประมาณอยู่ให้หนึ่ง ก็ลงไปตรงนู้นต้นไม้ใหญ่ๆโน่นต้นตาลอีก
โอ้โหกว้างมาก
อ๋อ
ตัวขึ้นมานี่นะ
ฝั่งนี้ก็ใช่ใช่ไหมครับเนี่ยแปลงฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่เนี่ย
ใช่หมดเลย
ใช้มูลค้างคาวทั้งหมดเหรอคะ
ครับใส่มูลค้างคาวทั้งหมด
โอ
โอ้ 30 กว่าไร่
้
โอ้ปีแรกทดสอบเบิ่งใส่เคมีมาหลายปีละมันขึ้นแล้วมันก็จืด
แล้ว แล้วทดสอบเนี่ยเฉลี่ย
นี่กำลังใส่เท่เดียวได้นี่
หนึ่งไร่ หนึ่งไร่นี่กี่ถุงครับเฉลี่ย
หนึ่งไร่เฉลี่ยก็ประมาณอยู่หนึ่งไร่ต่อถุงครับเดี๋ยวนี้
หนึ่งไร่ต่อหนึ่งถุง
อืมก็ 35 ศอก
ก็ประมาณ35 ถุง
ไร่ละถุงถุงละไร่
โอ้โหใส่น้อยมากเลยนะพี่
ฉีดโคตรมันไหมคะ
ครับ
กำลังกาวาสีให้มันถือประมาณไร่หนึ่งสองสอบ สอบละสหาโลนี่ว่าอยากลดต้นทุนลงกันนะใส่เคมีมันใส่ทุนหลาย
อยากลดต้นทุนลง
มันสิบ่พอใส่หนีเท่าก็สอนนะก็เลยว่า โอ้ประทับใจขนาด
แสดงว่า ปกติคุณพ่อเนี่ยก่อนใส่ปุ๋ยอินทรีย์พันธุ์ของเราเนี่ยคือใส่ปุ๋ยยี่ห้ออื่นยี่ห้ออะไรอยู่ครับเป็นปุ๋ยอะไร
แต่ก่อนเนี่ย ทุกตลอดทุกปีที่ผ่านมาใส่เคมีใส่สารพัด
ทุกยี่ห้อเลย
ทุกยี่ห้อเลยยี่ห้อไหนมันเขามาขายบอกว่ามันดีกับใส่เบิงมันบ่เป็นทากับเศร้าใส่
แล้วกระสอบเท่าไหร่ครับตอนนั้น
กระสอบถ้าปุ๋ยชีวภาพยี่ห้ออื่นมันก็มีถึง300ถึง400บาทบาทนี่ก็ปุ๋ยเคมีก็1,000กว่าบาทถึง800ถึง 1,000กว่าบาท
แสดงว่าใส่ทั้งปุ๋ยชีวภาพและปุ๋ยเคมีรวมกันเลย
ครับร่วมกันแต่ก่อน
โอ้โหแสดงว่าตีเฉลี่ยก็ประมาณกระสอบละ 1,000 แล้วกัน
กระสอบละ 1,000 เฉลี่ย
ตีสอบละพันเลย
แล้วใส่ทั้งหมดประมาณ30กระสอบเหมือนกัน
โอ้โหเป็นตันตันเลยครับ
ถ้าเอายกตัวอย่างถ้า30กระสอบก็เป็นเงินประมาณ
มันต้องใส่สองเทีย
30,000
30,000 แต่ของเราเนี่ยมาใส่แค่30กระสอบประมาณสัก 14,000 15,000
ประมาณนั้นลดลงมาครึ่งหนึ่งเลย
ลดลงมาครึ่งต่อครึ่งเลยแสดงว่า
ครึ่งต่อครึ่งเลย
ครับ
คุณพ่อมีกำไรแล้ว 15,000 แล้วยังไม่ได้ผลผลิตเลยได้กำไรแล้ว
ก็จังว่า
อันนี้ใส่เทื่อเดียว
ประทับใจขนาดมันก็
โอ้โห
นี่ใส่เริ่มแรกนี่
แล้วคิดว่าผลผลิตเนี่ย
มันจะใส่ 30กระสอบเนี่ย
ที่ใส่เนี่ยตอนนี้เป็นไงบ้างคุณพ่อจากสายตาคุณพ่อมันต่างจากเดิมไหม
35 สอบ ต่างอยู่แต่แรกตอนใส่แรกคิดว่ามันสิบ่ขึ้น
คิดว่าถือว่าขึ้น
คิดว่ามันสิบ่งามปานนี้เด้
โอ้
คิดว่าตัดสินใจโอ้สิซื้อเคมีบ่ ก็เลยลองว่าอัน ห่วยลองไปอีกสักพักหนึงมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะ
ครับ
ครับผม
มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆของมัน แต่ว่าใบมันก็สั้นมาจังซี่ละสั้นมันบ่กองมันบ่รั่วบ่หยังกันนะ
แล้ว โอ้
รู้สึกว่าจะ
ใบสั้นตรง
ต้นแข็งเนาะ
ต้นแข็งลำต้นแข็งดี
ต้นแข็งใบตั้งลำต้น
แล้วท่านผู้
ใบตั้ง
แข็ง
ชมครับผมอยากให้ลองดูครับว่าต้นข้าวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสม่ำเสมอมากสวยมากจริงๆเลยเนาะพี่วิชิตเนาะ
ครับสวยมากครับ
ไม่มีแมงด้วยนะคะสังเกตดู
ครับ สวยมากๆเลย
แต่ก่อนใส่เคมีมันจะ
ต้นสวยมากเลย เป็นยังไง
บนไหนวานปุ๋ยหนักมันจะขึ้นเป็นยุมถ้าบนไหนวานบ่ถือมันก็จะหุบลงนะ
ขึ้นสูง อ๋อก็แสดงว่าต้นข้าวไม่สม่ำเสมอเหมือนตอนนี้
ครับ
ครับ
นี่เห็นความแตกต่างได้ชัดเจนเลยนะครับ
รู้สึกว่าประทับใจขนาด
ประทับใจมากแล้วตอนนี้ข้าวอายุได้กี่เดือนแล้วครับคุณพ่อเนี่ย
เดี๋ยวนี้
ตั้งแต่ดำมาเนี่ย
ห่วยเริ่มดำมาจากมันจากเดือนเดิมแต่เดือน7มานี่
ตั้งแต่เดือน7
มาถึงเดือนนี้กันเดือน 9
เดือนเดือน 8เดือน 9ก็ประมาณ
กรกฎาสิงหากันยา
2 เดือนแล้วกันประมาณ 2 เดือนครึ่ง
2 เดือนครึ่ง 2 เดือนครึ่ง
ประมาณ 2 เดือน
ครับก็ได้ขนาด
2 เดือนกว่า
กาว่าห่วยมันคือจังขึ้นบ่เศร้าแท้รอบ2สิใส่อยู่บ่นอวะ
นี้ก็ประทับใจ อ๋อแสดงว่านี้เพิ่งรองพื้นใส่รองพื้นใช่ไหมครับ
ครับใส่รองพื้นนี่ตัวนี้
ได้แค่รอบเดียวเท่านั้นเองยังไม่ได้ใส่รอบอื่นเลย
รอบเดียวนี่ รอบ2ยังอยู่ครับบ่ทันได้ใส่
ท่านกาใส่
แล้วได้ฉีดอย่างอื่นไหมครับได้ใช้ตัวอื่นบ้างไหม
บ่ครับบ่ได้ฉีด
ไม่ได้ฉีดโกดวันเลยเหรอครับ
บ่ได้ฉีดโกดวันก็ยังว่า
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
เพิ่นบอกว่ามีโกดวันอีกเพิ่นว่าสิเอามาให้ฉีดแต่ว่าสิจะลองเบิ่งอยู่
ขนาด ยังไม่ได้ฉีดโกดวันการแตกกอเนี่ยที่ผมนับดูเมื่อกี้ก็10 กว่าต้นแล้วนะครับ
ยังขนาดนี้ ครับผม
แต่ ท่านผู้ชมจะเชื่อไหมเดี๋ยวลองนับดูดีกว่าดีไหมครับพี่เดี๋ยว
ค่ะไปนับดู
ก็รับรองเบิ่ง
มาดับดูด้วยกัน
ลองนับดูดีกว่านะครับว่ามันมีทั้งหมดกี่ต้นนะครับ
เอา
อ่ะเลือกเลยครับเลือกเลย
เปิดให้กล้องซูมได้นี่เด้อ
เลือกเลย
จะได้ต้นละกี่
เลือกเลย
อ่ะ
เอาต้นนี้แหละใกล้ๆดี
เอาใหญ่สุด
ต้นนี้แหละต้นนี้แหละ
เอาเรามานับพร้อมกันเลย
ต้นนี้
อ่ะให้เจ้าของนับดูสิ
ใกล้ๆดี เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาผมมาทางด้านนี้
เปิดให้กล้องซูมเถอะ
โอเค
ชอบใจมากเลยไม่วาง
หัวคือกลมบ่ถนัดปานใดให้
ด้านนี้เลย
นะครับ
อัน
มา
เอาต้นไหนต้นที่นับง่ายๆหน่อย
ครับครับครับ
ต้นที่นับง่ายๆนี่แหละ
โอ้โหนะครับ
เมื่อกี้แอบนับก่อนแล้ว
ท่านผู้ชมดูสภาพดินนะครับดินดำด้วย
ดินดำแล้วก็สังเกตมี
นะครับ
ขี้ไส้เดือนด้วย
มีขี้ไส้เดือนด้วยเหรอ
ขี้ไส้เดือนก็คือนี่ตัวนี้เพราะว่าดินจะกินไส้เดือนจะกินดินแล้วก็ถ่ายออกมาคือดินอุดมสมบูรณ์มาก
ครับผม
แล้วก็ในส่วนของสภาพแวดล้อมนี่สุดยอดมากๆ
ครับ
คือไม่มีเกี่ยวกับเรื่องของสารพิษสารเคมี
อ่าฮะถูกต้องครับ
นะครับในส่วนของการใช้ปุ๋ยมูลค้างคาวเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเคมีธรรมชาติ
ครับเคมีที่ได้จากประเทศญี่ปุ่น
ที่ได้จาก แน่นอนแน่นอนแน่นอน
และที่สำคัญสุดยอดของเรามันมีจุลินทรีย์สายพันธุ์
อิสราเอ
อิสราเอล
ลสุดยอดมากๆ
ช่วยในการ รักษาโรคเน่าโคนเน่าเชื้อราแบคทีเรียในดินป้องกันด้วยแล้วทำให้ดินร่วนซุยด้วย
ครับผม ร่วนซุยนี่แหละคือตัวสำคัญ
นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามานับต้นเลยนะครับว่ามีทั้งหมดกี่ต้นนะครับ
ทีนี้ มานับต้นเลย ท่าน President
เดี๋ยวถามก่อนครับก่อนที่ดำเนี่ย
ดำใส่3กีบครับ
3 กีบ
ครับ
โอ้โห3 กีบก็แค่เนี้ย
ใส่3 ต้น
แต่ตอนนี้ทำไมมันเยอะกว่า3 กีบแล้วเนี่ย
ครับมันได้ผลเกินคาดผมคิดว่ามันคือจะดีเลย
มันเป็นไปได้ยังไง โอ้โห
เอา
ชักตื่นเต้นแล้วพี่ชักตื่นเต้นแล้วอุ้ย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 
ใส่ 3กีบ ย่างไรกับบ่เกินตัวเฉลี่ยแล้วบ่เกิน3กีบ4กีบ
เอานับ
เอา
ประมาณนี้ครับ
น่าจะได้หลายแสน
ลองนับดู
นะครับ
อยู่นะคะปีนี้
1
ปีนี้คาดว่าจะได้ขึ้น
อ่า
2
2นะครับ2แล้ว2แล้ว อันนี้ด้วยพี่3 4 5 6
3 4 5 6 7
7 8
8 9
9 10
10
11
11
12
2
13
13
14 15 โอ้ยเหนื่อยแล้วพี่
14 15 เอาผม
15แล้วพี่ พี่นับต่อได้ไหมมันเหนื่อยแล้ว
เอาได้ 16
15แล้ว15แล้ว
นับข้อกันด้วยหรือเปล่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
17
17โอ้ย18 โอ้ยพอละมั้ง
18 19
19โอ้ย
20
20
21
21
22
22
23 24 เดี๋ยวให้ผมกลืนน้ำลายก่อน
โอ้ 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 โอ้
25
25โอ้ยโอ้ยโอ้ย
26
โอ้
27
โอ้
28
โอ้
29 30
30โอ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนพี่ดำแค่3ต้นตอนนี้มันออกไป30แล้วพี่
ยังมีอีก
30 เท่า
โอ้โหยังมีอีกนะเนี่ยนับ
31
ยังมี
ต่อเร็วให้จบ
31
อ้าวมี 32เลย
31
32
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
โอ้โห
เหลือเชื่อจริงๆนะครับแค่ปุ๋ยมูลค้างคาวเท่านั้นเองนะครับ
สุดยอดเลย
ใช่ครับ
มีทั้งหมด32ต้นจากดำแค่ 3กีบเท่านั้นเอง
32 ต้น 3กีบเท่านั้นเอง
กีบละ10
3 กีบ3 ถึง 4กีบมาบ่เกินนี่ดำ
กีบละ10
โอ้โหสุดยอดเลย
ถั่วเฉลี่ย
ความอุดมสมบูรณ์
แล้วท่านดูครับ
สังเกตได้ง่ายว่า
ว่า ใบเขียวเนี่ย
ใบเขียวตั้งตรง
ใช่
แล้วก็ในส่วนของใบ เหลืองๆนี่จะไม่ค่อยมี
ครับผม
แล้วก็ดูลำต้นครับดูลำต้นนี้จะแข็งแรงมาก
อวบใหญ่แข็งแรงนะครับ
แข็งแรงมาก ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ โรคโคนเน่าไม่ต้องพูด
ไม่มีแน่นอน
ไม่มีแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของหนอนเหนินไม่มีแน่นอน
ใช่ ไม่มีแน่นอน
นะครับ
นะครับ
สังเกตได้ง่ายมีแข็งแรงเท่านั้นเลย
ครับผม
นะครับโอ้โหสุดยอดมากๆ
ใกล้จะท้องแล้วนะ
ที่ผมได้ยินว่ามันมีข้างๆเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยสูตรเดียวกันกับเราด้วยใช้เคมีเราไปแอบดูดีไหม
ก็ดีเหมือนกัน
อยู่ที่ไหนพ่อมีไหมพ่อพาไปดูหน่อย
ที่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยของเรา
ก็
ฝั่งนู้นได้ไหม
นี่เขาใส่ย่างอื่นนี่ทงนี่
พาแอบดูได้ไหมครับ
ก็ได้
<laughs> ได้ใช่ไหมนำไปดู
เออ
อ้าวไป
เลย อ้าว
ไปดูเลย
โอเคไปดูเลยนำเลยครับนำเลย
มันคน
เอาแล้ว
ไปแอบนับดีกว่า
แบ่งคนละครึ่ง
มันจะแตกต่างกันไหม
เขาดำพร้อมกันนั่น
ดำพร้อมกันเป็นข้าวพันธุ์เดียวกันด้วย
ครับพันเดียวกัน
ไปถึงโน่นนะนี่
โอ้โหพื้นดินคงไม่ต่างกันนะครับ
ก็ต้องไกลดอกเบื้องใกล้ๆนะครับคนละข้างห่างกัน 2เมตร
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมครับโอ้โหจากที่สายตาผมมอง
นี่มาซูมไม่ใช่
นะครับกล้องไปไหนแล้ว
เดี๋ยวเราก่อน
กล้องหาย กล้องทางนี้ครับกล้องทางนี้ นะครับท่านผู้ชมครับจากที่สายตาที่เรามองนะครับดูฝั่งนี้พี่วิชิตดูนะ ผมว่านะต้นข้าวไม่สม่ำเสมอด้วยแล้วปลายเขาเริ่มเหลืองแล้ว
ดำกับต้นนี้เขากับดำ3กีบถึง4กีบเพื่อกัน
ดำเท่ากัน
ดำเท่ากัน
ต้นหนึ่งครับครับ
ขนาดดำนี่เท่ากัน
นี่ ครับ
ระยะเวลาเท่ากัน
นี่
ครับ
ดินเหมือนกัน
ครับ
ใช่
ดำพร้อมกันนี่
แตกต่างกันแค่ปุ๋ยอย่างเดียวเท่านั้นเอง
ปุ๋ย อย่างเดียว
นี่นับเบิ้งนี่
นะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับให้ท่านผู้ชมมาดูกันเลย
นะครับ ท่านปลัดอดใจไม่ไหวแล้วลงไปนับแล้ว
อ้าว โอ้ใจไม่ไหว
ใจเย็นๆใจเย็นๆนับด้วยกัน
ท่านบลัด ใจเย็นๆ ใจเย็นๆท่านบลัด
เห็นบ่
ต้นเนี้ย
มันจะตายขึ้นมาปุ๋ยเคมีมันจะขึ้นแล้วมันจะ
เรียนเชิญท่านปลัดนับเลย นะครับ
เอาต้นนี้เนาะ
ยุบลงนะ
นี่คือใช้ปุ๋ยเคมีนะ
โอเคต้น
ใหญ่สุดแล้วนะเนี่ย
ครับ
ใบ
ในบริเวณรอบนอก
ตอนแรกนี่ขึ้นเขียวงามกองใบกองนี่เห็นบ่
นี่ค่ะ
ครับ
มันใบ
เอานับ
นี่สังเกตได้
แห้งๆ
เลยนะ
ง่ายว่า
นับเลยไหม
นับเลยนับเลย
เอาลองนับดู
อ้าว
หนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
โอ้โห
11 กหนึ่งมีอยู่ 11 ต้น
11 รวง
แต่ตอนขึ้นนี่งามเด้ตอนขึ้น
เดี๋ยวจะ
แตก
แรกๆนะ
ขึ้นไปรวง 11 รวง
ต่างกัน 3 เท่าเลยนะครับ เพราะว่าของเราที่ใช้ปุ๋ยของเราเนี่ย32
ตอนขึ้นครั้งแรกนี่
แต่นี่แค่11
ตัวนี้งามมากเลย
งามมากเลย
ของเราไม่ขึ้นนะตอนแรกๆเนี่ย
อ๋อแสดงว่า
ครับ
นี่
สตาร์ทเริ่มต้นเนี่ยของเขาเร็วกว่าเราอีก
เร็วแล้วก็ใบเขียวชอุ่มเนี่ยใบ
แสดงว่าเหมือนกระต่ายใช่ไหมครับของเราเหมือนเต่าใช่ไหม
เนี่ยของเราจนอ๋อ
เอออันนี้เขาพักเหนื่อยเขาพักเหนื่อยใช่ไหม
ไม่รู้จะทำยังไงอายเขาคิดว่าจะโอ้ยังไง
ของเราก็เลยแซงเลย แล้ว
ตอนนี้มั่นใจได้เลยนี่
มั่นใจได้เลย
ครับผม
แล้วอยากให้คุณพ่อลบนะครับ
ยอด
พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นใจที่เราใช้ปุ๋ยมูลค้างคาวแท้ 100% แล้วก็บอกท่านผู้ชมที่อยู่ที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ว่า
ครับ
มั่นใจมากน้อยขนาดไหนเต็มถ้าผม
100% เลย
100% เลยเหรอครับ
100% เลย
ผมกะว่าจะให้คะแนนอยู่ที่
มา
ถ้า 100% เนี่ยให้เต็ม หรือว่า
100% เลยเอ้ยไม่เหลือสักเลย
100% เลยโอ้โห
ดียังไม่พูด 1,000%
ถ้าพันก็ให้พัน
โอ้โหถ้ามีพันก็ให้พันเลย
อันนี้เป็นเสียงนะครับไม่ได้ตัดต่อนะครับเป็นเสียงจากผู้ใช้จริงๆนะครับ
กะว่ามัน อัตรามันแค่ 100ก็เลยไม่เอา กะว่า 100% 1,000% เลย
อ่า
ปีหน้าจะใช้อีกไหมคะ
โอ้ยก็ใช้แล้วสิไม่ใช้ยังไง
ได้ยินข่าวว่าแค่ปีนี้นะ
ครับ
ลงใส่นาตัวเองแล้วยังไม่พอ มี เพื่อนๆนะครับหรือว่าญาติพี่น้องมาขอใช้ด้วยกี่ตันแล้วครับเนี่ย
ครับ
โอ้ก็เยอะอยู่
เยอะอยู่
ยังไม่ได้นับยังหลายตันอยู่
หลายตันอยู่นะครับ
ปีนี้ที่เท่าที่ผมเห็นนะลงไม่ต่ำกว่า16ตันแล้วใช่ไหมครับแล้วก็หมดแล้วด้วยแล้วจะลงอีกเนี่ย
ครับ ครับ ยังมีอีกนะที่เขาใส่ปุ๋ยมูลค้างคาวนี่
ครับผม
ครับ
ญาติญาติมี
ครับ
ไปดูก็ได้
เดี๋ยวเอาเป็นว่าวันหลังนะครับเดี๋ยวเราไปดูแปลง
วันหลังมีว่างๆก็มาดู
วิ
สาธิตของเพื่อนอีกนะครับของญาติๆอีกนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ดู ใช่ใช่
ครับ
โอเค
ก็ถือได้ว่า นะครับเราได้มาดูแปลงสาธิตของ เกษตรกรผู้ใช้ปุ๋ยมูลค้างคาวแท้ 100% สูตร 633 นะครับ
ครับ
ก็ถือได้ว่ามีความมั่นใจมากๆแล้วก็มาเห็นพื้นที่โอ้โหสุดยอดมากๆข้าวนี่สวยงามมาก
ครับ
นะครับแตกต่างกับพื้นที่เดียวกันที่ใช้ปุ๋ยเคมีตามท้องตลาดทั่วไป
ครับ
นะครับก็ถือว่ามีความมั่นใจนะครับ
มั่นใจเลยขี้ข้างคาว
เอาเป็นว่าให้เพื่อเป็นความตอกย้ำความมั่นใจอีกครั้งหนึ่ง
โอเค
นะครับแล้วก็ให้พ่อลบนะครับ บอกกับท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ว่า มั่นใจ 100% มั่นใจมากน้อยขนาดไหนบอกความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งครับ
มั่นใจมาก 100% คุณตอนครั้งแรกอย่าน้อยใจนะมันขึ้นไม่เร็ว ไม่เหมือนกับเคมีมันขึ้นช้าๆแต่มันขึ้นไปเรื่อยๆนะ
ครับ
ครับ
ผมใส่ครั้งเดียวในครั้งที่สองกะว่าโอ้จะใส่ไหมสงสัยแล้วตอนนี้
ประมาณกี่วันครับที่เห็นว่ามันเริ่มเขียวขึ้น
เริ่มเขียวประมาณ15 วันถึง20 วันนี่แหละเริ่มขึ้นแล้ว
แสดงว่าช้ามากแต่พอได้เขียวแล้วคือเขียวต่อเนื่อง
ช้ามาก ตอน แตะกอนนี่เขานี่ ไอ้เคมีเขาเนี่ยมันขึ้น7 วัน 3 วันขึ้นแล้ว
ครับ
อืม
พอเราไม่ขึ้นโอ้จนน้อยใจ ตอนนี้ใจมันเปลี่ยนแล้ว
ครับ
อืมใจเปลี่ยนแล้ว
แล้วข้างๆแปลงเนี้ย
ใจเปลี่ยนแล้ว
เขา
ไม่ใช้แล้วเคมีนี่จะใช้ตัวนี้แหละ
เป็นไงบ้างครับ เขาแอบดูของเราบ้างไหมครับนี่
แอบ
แอบดูทุกวันเลยใช่ไหม
เขาบอกว่าให้ดูก่อนเขาบอกว่าปีหน้าเขาจะใช้ไอ้นี่แหละ
เออ
<laughs> เขามาดู
โอ้โหนะครับ
สุดยอดจริงๆ
อืม
ปีนี้เขาบอกว่าเขามันลงทุนเยอะแล้ว
โอเค ครับ
เขาได้ซื้อปุ๋ยมาแล้ว
อืม
แต่ก่อนเขาคิดว่าเอ๊ะสอบเล็กๆ25 กิโลทำไมมันปฏิหารเขาบอก
ปาฏิหาริย์เลย
เขาปฏิหารเขาบอกว่าเอามันขึ้นไปเรื่อยๆให้ปฏิหารนี่เขาว่า2
ใช้คำว่าปฏิหารย์เลย
ครั้งแล้วนี่เคมีนี่
เคมีสองครั้งแล้ว
ครับผม
แต่เราครั้งเดียว
แต่เรานี่ใส่
ครั้งเดียวนี่
เพิ่งใส่ครั้งเดียว
กบพื้น
ครั้งเดียวเท่านั้นเอง
ตอนแรกเขาก็กบเหมือนกันนี่เคมีนี่
โอ้ย ครับ
เขากบพื้นเหมือนกัน เขามาขึ้นเขามันยุบแล้วนี่อันใบแห้งๆนี่
อืม
ครับผม
เขาก็เอายูเรียมาเพิ่มอีกนี่
โอ้แสดง
เขาบอ
อืม
ว่าเขา
กว่าจะให้ของเรานี่
ใส่สองรอบแล้ว
คิดว่าจะให้มันแซงกันน่ะ
อ่า
มันก็มีการแข่งกันอยู่ในอยู่ มันใกล้กัน
เคมีเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเคมีจะอยู่ได้ไม่เกิน15วันเท่านั้นเองนะครั่บต้องใส่หลายๆรอบนะครับแต่ของเราใส่แค่รอบเดียวจะเขียว
ใช ถูกต้อง ใช่ถูกต้อง
รอบเดียว
ทนนานจนเก็บเกี่ยวนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมคอยดูรอบหน้านะครับหลังจากที่เก็บเกี่ยวนะครับเราจะมาดูอีกรอบหนึ่ง
ครับผม มาดูที่ต้นตาลก็ได้ดูไอ้ต้นตาล
นะฮะ ว่าจะเป็นยังไง
ต้นตาลเดียว
เออนะครับ
จะมาถ่ายพื้นที่ตรงนี้แหละนะครับหลังจากที่ออกรวงเรียบร้อยนะครับตอนที่เก็บเกี่ยวว่าผลผลิตจะเป็นอย่างไร
ดวงไหนจะใหญ่
นะครับ
ใช่
ผมก็รอดูรวงข้าวอยู่แต่ว่าต้นนี้มั่นใจ
กว่ากัน
1000% เลยไม่ได้ 100%
โอ้โห เยี่ยมจริง
ดูรวงอย่างเดียวไอ้ตัวนี้เขาก็กระโดดก็ดูเราอยู่เหมือนกันเนี่ย
ครับผม
ๆครับผม
ปีหน้านี่เขาจะเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวนี้เขามาข้างเราได้50แล้วนี่
แอบดู
รอดูรวงใช่ไหมคะ
รอดูมันออกรวง
โอเคครับ
โอเคครับ
ก็ถือได้ว่าขอบคุณคุณพ่อลบมากๆครับที่
ครับครับ
ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยมูลค้างคาวแท้ 100% แล้วก็ตอกย้ำความมั่นใจเรียบร้อยแล้วก็บอกพี่น้องเกษตรกรที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ว่ามั่นใจจริงๆนะ
ครับ
ครับ
ครับปีหน้าก็จะใช้อีกเหมือนเดิมแล้วก็
ครับ ให้มาดูอีกนะมาดูรวงก่อนนะ
จะแนะนำเพื่อนอีก
มาแน่นอนครับ
มาใช้ด้วยกันอีก
ครับผม
นะครับเดี๋ยว ช่วงหน้าต่อไปนะครับในช่วงตอนที่เก็บเกี่ยวเรามาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งขอบคุณคุณพ่อลบมากครับ
ครับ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 สวัสดี
ครับสวัสดี
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ